สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูนะคะ เขาเรียกว่าเป็นลานโปรโมชั่นนะคะ มาดูที่ช้อปปิ้งลับๆในสนามบินสมุยกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ คือเราอะต้องเช็คอินอะไรให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวว่าเป็นจุดที่ง่ายมากที่คือถ้าเราอะเช็คอินแล้ว แล้วเราก็แบบเดินกำลังจะไปขึ้นเครื่องบินใช่ไหมคะ จะไปในส่วนของ departure ใช่ไหม ก็คือมันจะมีเห็นป้ายเลยว่า all departure gate เนี่ยให้เลี้ยวซ้ายไปเนี่ย ตรงเนี้ยทุกคนคือเป็นลานโปรโมชั่นที่แบบเราจัดสรรมาให้คุณถึงแค่ 1 มกราคมเท่านั้นนะ ไม่ใช่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นผู้โดยสารนะคะ แล้วก็มาลงเครื่องบินหรือว่าโดยสารโดยเครื่องบินเท่านั้นอยู่ในเกาะนี้นะคะ หรือว่าใครที่ผ่านมาเห็น หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ คุณคะขับรถมาเลยนะคะ นั่งรถมาเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะให้คูปองในการจอดรถฟรี 2 ชั่วโมงด้วยอย่างไรคุณต้อง grab บางอย่างไปแน่นอนค่ะโอ้ตอนนี้นะคะมันจะมีแบบว่าเป็น seasonal ของเขานะคะ ดูจากป้ายนะคะจะเป็น 191 นะคะ ก็คือว่ามาตรงนี้ อย่างเช่นอันนี้ดิฉันหยิบเมื่อกี้เซลล์แล้ว 50%นะทุกคนเซลล์แล้วดูป้ายเซลล์ 50%นะคะ แต่ละแบรนด์นี่เลิศมาก Roxy Quizsilver นะคะ D&C นะคะ แล้วก็ Billabong นะคะ คิดดูวันนี้ สมมติดิฉันจะเอา น่าจะเอานะดูแล้วนะคะ เขาจะเขียนตรงนี้ไว้นะคะ 191 Water Come Do เนี่ยเคม Come Do เนี่ย คือมันเป็นรุ่นเป็นแบบ เป็นโปรโมชั่น seasonal ที่แบบถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เวลาคุณหยิบอะ 50%แล้วเขาก็จะ on top ต่อชิ้นอีก 20 หาที่ไหนไม่ได้แล้วทุกคนสนามบินสมุยมันเลิศมากนะคะ นี่ ต่อมานะคะ ขอเมาส์มอยต่อ นี่เซลล์50 สมมติว่าเบียร์ซื้อครบ 3,000 บาท มันก็จะ top up อีก 5,000 บาทก็ top up อีก แต่ขึ้นอยู่กับว่าตรงป้ายเนี่ยมันเป็นอะไรเดี๋ยวดูซิ อันนี้มันก็คือ 201 นี่ดิฉันมาสอนการช้อปปิ้งนะทุกคน อันนี้มันจะอีกแบบ มันไม่ใช่ 191 ไง มันก็จะต้องแบบว่าซื้อครบ 3,000 มันก็จะ on top มาดูกันค่ะ เนี่ยคือความดีงามของที่เนี่ย ถ้าเราซื้อเป็นแบบสูทเป็นเดรสไปเลยอ่ะ เดี๋ยวขอหยิบก่อน นี่ใช่ไหม แล้วเราก็ใส่กางเกงอะไรไปด้วย บางคนอาจจะใส่แบบยาวแบบนี้ไปเลยใช่ไหม เพราะว่าเราจะไปเล่นเซิร์ฟใช่ไหมของ Roxy นะคะ นี่ใช่ไหม แล้วก็หรือขาสั้นใช่ไหม นิดนึงลงสระเสร็จโอ้หรือว่าเอ๊ะ แต่วันนี้ฉันจะไปเล่นเซิร์ฟ อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ทุกคนผ้าของเขาอะไม่ดำ เบียร์มาสมุยบ่อยไปภูเก็ตบ่อยนะคะ เวลาไปเล่นส่งเล่นสระเพราะว่าผ้าเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ดี และที่เนี่ยคือเขาเลือกแบบมาให้แล้วนะคะสำหรับสนามบินสมุยเลยนะคะ สวยงาม เรามาดู ความแบบอะไรดีอะชุดว่ายน้ำไหมเสื้อผ้าผู้ชายก็มีทุกคนเรามาดูผู้ชายบ้างไหม นี่ถ้าแบบผู้ชายมาปุ๊บแล้วอยากจะอัปเดตกางเกงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาดูได้กางเกงแบบว่าใส่ทะเลชิลๆฉันว่าลายนี้มีความแพงนะลายนี้แพง มีความดู Roxy อันนี้ก็สวยนะสายฝอ นี่ของผู้ชายได้นะคะอันนี้สวยทุกคนคราวที่แล้วฉันไม่เห็น ใส่เลย แล้วผ้าหนา แบบมันสำหรับแบบว่าอีกประเภทหนึ่งอะเนาะอุ้ยตายแล้วมันเหมาะสมมากกับความบีช นี่ กระเป๋าเป็นเซตเลยเนี่ยใส่ lavatory ส่วนตัวมาอัปเดตกันที่นี่ได้นะคะหรือใส่กระเป๋าแบบเนี้ยแล้วมีความนุ่มด้วยนะเพื่อนๆนุ่ม โอ้มาดู ใส่ป้งเป้นะคะสวยงามไหม สวยมากลายสวย สวยมากทุกคนหมวกนี่ฉันเห็นนี่คราวที่แล้วฉันใส่สีแดงไปคราวนี้ฉันจะใส่ สวยไหม คือแบบ หาไม่ได้ตามร้านออนไลน์ทั่วไปทุกคน นะคะสวย นี่ก็สวยเนี่ยดูลายข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ ก็มาย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าไม่ใช่แค่เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงนะของคุณผู้ชายเนี่ยเขามีของใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็มีกระเป๋าเนี่ยเชคจะบอกว่ากระเป๋าสวยนะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะกระเป๋าสวยเนาะ เนี่ยกระเป๋าแล้วคุณภาพเขาดีเลยนะคะ มีที่นี่ที่เขาคัดสรรมา อันนี้คืออยากเป็นความแบบ trendy มากนะคะ on top ด้วยนะทุกคนอันนี้สวยงาม อันนี้ดิฉันขอดูหน่อยซิว่าเท่าไหร่ 700 กว่าบาทนะ แล้วก็สามารถแบบ เซลล์แล้วก็ on top อีก เพื่อนๆอยากจะมาแนะนำนะคะ คือเห็นเองแล้วก็ชอบเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะคือเป็นแบบที่แบบว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันอาจจะแบบไม่มีการแบบว่าหน้าอกอะไร ก็มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะใช่ไหมมันเป็นการแบบว่า เพิ่มความมั่นใจหรืออะไรไม่ใช่นะ บางทีเราใส่บิกินี่ด้านในก็ได้นะ อันนี้ไปให้ดู แล้วมีความเก๋ในตรงนี้ นี่เพื่อนสวยแล้วมันดูแบบดู eco ดูดีทีเดียวเชียวนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่สวยไหมแล้วก็มีการปิดแบบพอสมควรแบบว่าไม่ได้เสริมทำให้เรารู้สึกสบายในวันที่เราแบบว่ามา relax แล้วก็ผูกคอมัดคอสีสวยเนาะทุกคนแล้วผ้านี่แบบมันไม่ได้เหมือนที่เราจะเจอแบบทั่วไปดูผ้าซะก่อน นี่ เป็นลายที่แบบน่ารักใส่แล้วแบบมีความแบบ เข้ากันกับแบบสระว่ายน้ำและ beach และต้นมะพร้าวอีกทุกคน สวยไหมราคาดีคืออยากจะให้เห็นนะคะว่าของที่เราเอามาเซลล์เนี่ยคุณภาพดีแล้วก็จากแบรนด์แบบว่าระดับดีๆเลย เหมาะกับ beach เลย ฉันไม่เอาสีน้ำเงิน ฉันจะเอาสีแบบวินเทจแบบนี้ขับกับผิวฉันดีก็มีนะคะทุกคน โอฟูตงนะคะแบรนด์ดีไซเนอร์เนี่ยเขามาออกแบบให้ Roxy เนี่ยยังคงมีอยู่ถึงแค่มกราคมนี้เท่านั้นนะทุกคน และหลังเป็นแบบนี้สวยนะคะ อันนี้นะคะเห็นนางแบบของ Roxy ใส่ด้วยนะคะ ก็คือมี hood เนี่ยลด 20%นะคะ หรือว่าซื้อกางเกงขำๆไปใส่ตอนแบบอยู่บ้านอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย สวยมาก แล้วเบียร์จะซื้อตัวนี้ไว้ใส่แบบ ใส่เฉยๆ อยากใส่ก็ใส่แล้วใส่กางเกงยีนนะคะ กางเกงยีนเก๋ๆขายาวก็ได้ขาสั้นก็ได้ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็คือจอดรถเนี่ยฟรี 2 ชั่วโมงนะคะ แค่เอาใบเสร็จเอาอะไรแบบเขามีคูปองให้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ มาช็อปกันนะคะ กับลานโปรโมชั่นถึงแค่วันที่ 1 มกราคมนะคะ ปีหน้าค่ะ ปี 65 หรือ 2022 ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันน่าจะซัดอันนี้ไป สวย บ๊ายบาย ไปละค่ะ